เรื่องเกมกับหนังสือ ถ้ามี iPad กับหนังสือวาง หนูจะหยิบอะไรก่อน iPad แน่นอน เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ให้ iPad วางอยู่คู่กับหนังสือ เท่านั้นเองใช่ไหมคะ เราก็ต้องกำจัดของหนังสือสู้อะไรไม่ได้สักอย่างเดียวนะคะ ยืนยันสู้โทรสู้ไม่ได้แม้กระทั่งวิทยุ มีหนังสือกับวิทยุ เลือกให้เปิดอย่างใดอย่างหนึ่ง เด็กก็เลือกไปเปิดวิทยุ หนังสือกับโทรทัศน์ หนังสือกับเกม หนังสือกับแท็บเล็ต หนังสือสู้อะไรไม่ได้เลย กับของเล่นก็สู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้หนังสือไปแข่งกับอะไร เพราะว่ามันจะแพ้ ต้องตัดของทุกอย่างออกไปให้ห่างจากหนังสือ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เต้าขัดแย้งกับ สำนักงานประเมิน คือเต้าจะไม่ยอมให้เอาสื่อใดๆมาไว้ในที่แห่งการอ่าน เพราะมันสู้อะไรไม่ได้ เอาคอมพิวเตอร์มาไว้ในห้องสมุดเจ๊ง ใช่ไหมคะ เด็กก็วิ่งไปหาคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว เอาโทรทัศน์ เอาดีวีดี เอาซีดีอะไรต่ออะไรมาไว้ในห้องสมุด ห้องสมุดก็เจ๊ง เพราะว่าเด็กก็จะร้องแต่ดูการ์ตูน คือเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือมันสู้ใครไม่ได้ ตราบใดที่เรายังไม่เริ่มต้นอ่านให้ฟัง คือเริ่มต้นก็แพ้เขาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไป ให้หนังสือเป็นพระเอกให้ได้ มันอาจจะยากเกินไปสำหรับเด็กๆ แต่ว่าเอางี้ ถ้าหนูอยากเริ่มต้นกลับไปอ่านให้เพื่อนฟัง อยากเป็นอาสาสมัคร หนูไปหาหนังสือจากห้องสมุดเล่มเด็ดๆ คนละเล่ม เรามากี่คน หกคน เจ็ดคน หนูเลือกแค่คนละเล่ม หรือสองเล่มก็ได้ อ่านให้เก่ง เป็นหนังสือประจำตัว แล้วเป็นอาสาสมัคร ไปกำหนดเวลาในห้องห้องสมุดกับคุณครูนะคะว่าหนูขอเวลาสี่โมงถึงสี่โมงสิบห้าหนูจะมาอ่านหนังสือให้น้องฟัง แล้วหนูก็ไปชวนน้องเข้าห้องสมุด แล้วหนูก็ถือหนังสือเล่มเด่นของหนูนี่แหละ เด็ดของหนูนี่แหละ อ่าน วันละสามคนก็พอน้องก็ได้ฟังหกเรื่อง เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงจบกลับบ้าน หนูไปคุยกับคุณครูห้องสมุดว่าหนูมีหนังสือมาหนูขอเวลาคุณครู หนูจะไปเชิญน้องๆมาเอง แล้วเริ่มต้นจากตรงนี้ ดีไหมคะ ไหวไหมแบบนี้ ไหวไหมคะ หนูต้องไปหาหนังสือเล่มเด่น เล่มเด็ดของตัวเองก่อน เหมือนผู้ใหญ่เวลาเขาจะร้องคาราโอเกะ เขาก็จะมีเพลงที่เขาร้องเพราะ เหมือนกันเด็กๆจะเล่านิทาน เราก็จะมีเล่มที่เราเล่าสนุกที่สุด บางคนเล่าเรื่องเจ้าหนูเมืองพิสดารเก่งมาก หนูเอาเป็นเรื่องเอกของตัวเองเลยไปแบ่งกันเลยเจ็ดคนเนี่ยกลับไปทำงานไปดูหนังสือในห้องสมุดว่ามีเล่มใดบ้าง แล้วเราไปเลือกเอาเล่มนี้ฉันจอง เล่มนี้ฉันจอง เล่มนี้ฉันจอง แล้วเรากลับไปฝึกให้คล่อง เอาไปอ่านให้คล่อง แล้วก็มาอ่านให้น้องฟัง ไปกำหนดเวลาตกลงเวลากับคุณครูที่โรงเรียน เริ่มจากตรงนี้ก่อน แล้วหนูค่อยไปรณรงค์ให้เพื่อนโรงเรียนอื่นอย่างที่หนูอยากทำ แล้วไปบอกคุณพ่อคุณแม่ที่เขามีน้องเล็ก ให้อ่านให้ฟังว่าอ่านแล้วน้องชอบ ตามนี้ไหม เนาะเริ่มจากไปหาหนังสือที่ที่หนูชอบก่อนตั้งใจจะอ่านให้น้องฟังก่อนหนูอ่านแล้วสนุกด้วยนะหนูต้องรู้สึกสนุกก่อนหนูอ่านแล้วรู้สึกสนุกอยากจะอ่านให้น้องฟังนะคะถ้าหนูเริ่มจากตรงนี้ได้แล้วมันจะขยายไปใหญ่ได้ไปบอกกับลุงนายกได้ว่าของหนังสือเพิ่มหน่อยเถอะเพราะว่าหนูอ่านมาแล้วหมดห้องสมุดแล้วนะคะ มีคำถามเพิ่มไหมคะจากนี้ แต่เยี่ยมมากนะคะเด็กๆคิดมาเองมีมีประเด็นที่ชัดเจนเช่นห้องสมุดปิดเสาร์อาทิตย์ หนูก็ต้องไปหาห้องสมุดป้าคำปันใช่ไหมคะหนูคิดเอาไว้แล้วว่าเสาร์อาทิตย์โรงเรียนปิดหนูก็ไปบ้านป้าคำปันหนูก็ไปหาหนังสือนั้นแล้วก็เริ่มจากอ่านหนังสืออีกแล้วที่โรงเรียนเราก็เป็นอาสาสมัครอ่านไปบ้านป้าคำปันโรงเรียนครอบครัวหนูก็ไปเป็นอาสาสมัครอ่านเหมือนกันค่ะขอบคุณเด็กๆที่ตั้งคำถามมาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอ